ขณะที่ทั้งสามคนนั่งยามอยู่นั้นก็ปรากฏร่างของสัตว์ป่าชนิดหนึ่งแววตาครุกุ่นแดงฉานราวกับสัตว์ร้ายที่ออกมาจากขุมนรกมันค่อยๆย่างสามขุมเข้ามาหาเต็นท์นอนเรื่อยๆมีกลิ่นเหม็นสาบสางลอยอบอวนอยู่รอบบริเวณมันช่างต่างจากกลิ่นลาเวนเดอร์ยิ่งนักเมื่อเป็นเช่นนี้แผนกเฝ้าเวรยามเห็นท่าไม่ดีอ้ายเฮืองจึงรีบตะโกนปลุกทุกคนในเต็นท์นอนทันที
พวกเราตื่นเร็วเข้า มีสัตว์ป่ามา ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรบุกพวกเรา
สิ้นเสียงตะโกนของอ้ายเฮืองทุกๆคนต่างวิ่งกรูกันออกมานอกแคมป์นอนโดยที่ทุกคนต่างถืออาวุธคู่กายออกมาด้วย
ฮะ มันคือตัวสางดงทุกคนระวังตัวไว้
ท้าวคำใสเอ่ยบอกเสียงดังลั่นก่อนกล่าวสำทับอีกว่า
รีบยิงมันเลยพวกเรา
สิ้นเสียงสั่งของท้าวคำใสเสียงปืนทุกกระบอกก็ดังขึ้นกัปนาททันทีโดยที่ท้าวคำใสรีบป้อนกระสุนเงินเข้าลังเพลิงเปิดลูกซองแฝดประจำกายแล้วสาดกระสุนออกไปใส่มันทันทีวินาทีนั้นดาบเพลิงได้จุดชนวนลูกระเบิดแท่งแล้วขว้างใส่เจ้าสัตว์ร้ายตัวนั้นทันทีเสียงระเบิดดังกึกก้อง
รับชมตอนเต็มๆได้ที่ YouTube ช่อง คนตกงานมาเล่าเรื่อง